จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงดิสนีย์มาอยู่ในเกม AVATAR WORLD อะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอันวริสาด้วยนะ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมด 6 พระองค์กัน ลองทายๆดูกันได้นะคะ ว่าจะมีใครบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ มากันที่เจ้าหญิงพระองค์แรกนะคะ เจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นอย่างมากเลยนะ โดยเธอเนี่ยจะมีผมสีแดง น้องๆพอจะเดากันได้ไหมคะว่าเจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยจะเป็นใครนี่และเจ้าหญิงพระองค์นี้นะคะ ก็จะมีผิวออกแทนๆเนาะนี่ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีสีผิวให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ เราจะเลือกเป็นโทนสีประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ส่วนหุ่นเนี่ยเราก็จะเอาเป็นวัยนี้เนี่ยแหละ เพราะว่ามันดูตัวใหญ่ดีอะนะ มาค่ะในส่วนของตานะคะ เราก็จะเลือกเป็นสีแบบว่าสีเขียวเขียวนะคะ เป็นเขียวแบบน้ำทะเลอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้าหญิงแอเรียลนั่นเองนะคะ น่าจะเดากันได้แล้วเนาะ มาในส่วนของคิ้วกันบ้างนะคะ โดยเราเนี่ยจะเลือกเป็นคิ้วตรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีแดงแบบว่าเข้มๆนิดนึงจะได้เข้ากับสีผม ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปากนะคะ ซึ่งปากเจ้าหญิงเนี่ยก็คือแบบน่ารักตะมุตะมิ เราอยากให้น้องดูแบบว่าเป็นคนแบบ สดใสร่าเริงนะคะ นี่อุ้ยความจริงปากนี้ก็สวยนะ แต่อันเนี้ยมันจะดูแบบว่า happy ดูแบบว่าสดใสร่าเริงเหมาะกับแอเรียลดีนะคะ ในส่วนของแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะคะ เราก็จะเอาแบบเป็นผ้าดีไหมหรือว่าแบบนี้ดีเอ้ยแบบนี้ดูสดใสกว่านะ เราเลือกเป็นแบบนี้ดีกว่า มันดูแบบว่า ทำให้หน้าดูเนี่ยแบบสว่างขึ้นเลยนะคะ โอเค ต่อไปมาในส่วนของทรงผมและ ทรงผมแอเรียลเนี่ยเขาจะออกแนวแบบว่าปัดเป๋ไปข้างนึงเนาะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันก็มีที่คล้ายๆก็น่าจะเป็นทรงนี้นะคะ ดูแบบปัดไปทางเดียวอะไรแบบนี้ ปัดเป๋ยังโดนเทและแสกกลางจะเหลืออะไร โอเคค่ะ เราจะเลือกเป็นผมสีแดงเนาะ แล้วก็ผมด้านหลังของเขาเนี่ยจะออกแบบว่าหยิกๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นลอนเนาะ เป็นแบบว่าสยายนิดนึงนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วไหมอ่ะว่าเป็นแอเรียลมาในส่วนของเครื่องประดับกันแล้วนะคะ โดยเราเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยใส่อะไรเกี่ยวกับท้องทะเลสักนิดนึงก็จะเป็นไข่มุกแบบนี้ไหม ดูน่ารักดีนะคะ เป็นธีมแบบว่าแอเรียลตอนที่แบบขึ้นมาจากน้ำแล้วอะมีขาแล้วมีแบบว่าอยู่บนบกแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของสร้อยไข่มุกด้วย โอ้โห ดูเข้าคู่เข้าเซตกันสุดๆเลยนะคะมาในส่วนของเสื้อผ้ากันแล้วนะคะ โดยเสื้อผ้าเนี่ยพี่อันก็จะมีให้น้องๆเลือกอ่ะ2ตัวด้วยกัน จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นแขนกุดแล้วก็เป็นคอปกเนาะ โดยเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแบบนี้ เพื่อให้เหมือนกับเปลือกหอยที่แบบว่าเป็นของแอเรียลอะนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเปลือกหอยไง เราก็ใส่เป็นเสื้อแทนนะคะ นี่ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะออกเซ็กซี่นิดนึง มีความแบบโชว์พุงนิดนึงนะคะ แต่ว่าพี่อันน่ะจะขอเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าพี่อันชอบนะคะ ชอบความเซ็กซี่ มาในส่วนของกางเกงกันแล้วนะคะ ซึ่งความจริงอ่ะพี่อันน่ะเชียร์กางเกงตัวนี้มากเลยทุกคน คือมันน่ารักมาก คือมันอาจจะไม่ได้ดูแอเรียลขนาดนั้น แต่มันดูเข้าเซตกันสุดๆเลยอ่ะ น้องๆสามารถเลือกไปใช้ได้เลยนะคะ หรือถ้าน้องๆเนี่ยไม่ชอบให้เป็นแบบนี้นะคะ เรามาเลือกตรงนี้ก็ได้ค่ะ จะเป็นกระโปรงตัวนี้เลย ก็จะเป็นกระโปรงยาวๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถ adapt สีเองได้ เลือกสีเองได้ แล้วก็เลือกให้มันแบบว่าดูเข้าเซตดูเป็นแอเรียลที่สุดนะคะ โดยพี่อันคิดว่าสีไหนดีอะทุกคน คือแบบสีไหนมันก็ดูน่ารักไปหมดเลยดูดิ คือแบบโอ้ยเลือกยากมากเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยดูสดใสดีนะ พี่อันคิดว่าอันนี้ก็น่าจะโอเค อันนี้แหละ <laughs> อย่าเรื่องมากเลย อยากจะเดินเหมือนผู้คนบนดิน อยากจะโยนยินเขาเต้นรำอย่างไรเนาะโอเค เราถอดถุงเท้านะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าเป็นคู่นี้เลยสีชมพูนะคะ ก็ดูเข้ากันดีเนาะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาดอกไม้กันดีกว่า ไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกันเลยนะคะ ซึ่งพอเราเข้ามาที่สถานรับเลี้ยงเด็กแล้วเนี่ย ให้เราเดินมาทางซ้ายเลยนะคะ นี่ แล้วก็เข้าไปในนี้เลย พอเข้ามาถึงแล้วเนี่ย เราจะเจอกับคุณป้าคนนี้นะคะ ที่มีดอกไม้สีม่วงอยู่บนหัวเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองขอเขาดูนะคะ พี่คะ หนูขอดอกไม้บนหัวได้ไหมคะ พอดีว่าตอนนี้หนูกำลังแต่งตัวเป็นธีมแอเรียลอยู่นะคะ หนูขาดดอกไม้แค่ดอกเดียวเองก็จะเข้าทีแล้วอะอ๋อ ได้เลยจ้า เอาไปเลยจ้า ดอกไม้ดอกเนี้ยเอาไปเลยนะ
ช่วยวางผมลงก่อนได้ไหมครับ ผมมึนหัวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่เป็นพระคุณมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตดึงออกจากหัวเลยนะคะ พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นไงน่ารักไหม ดูเป็นแอเรียลหรือยังคะ รักไม่รัก และเจ้าหญิงคนถัดไปนะคะ นั่นก็คือเจ้าหญิงที่อยู่บนหอคอยสูงค่ะ ที่รอเจ้าชายเนี่ยมาหาแล้วก็เรียกว่าราพันเซลนั่นเองนะคะ ซึ่งราพันเซลเนี่ยก็จะมีผิวที่ขาวมากๆเลย แล้วก็ดวงตาเนี่ยก็จะออกเขียวๆเหมือนแอเรียลเลยนะคะ แต่ว่าพี่อันเนี่ยจะเลือกให้เขาเป็นตาอีกเขียวหนึ่งเนาะ เพื่อให้มันแบบว่าดูไม่ซ้ำแล้วก็ไม่จำเจจนเกินไปเนาะ เจ้าหญิงสองพระองค์จะได้ไม่เหมือนกัน ต่อไปก็คิ้วเลยนะคะ เนื่องจากว่าราพันเซลของเราเนี่ยมีผมสีทองสลวยนะคะ เราก็จะเลือกคิ้วสีทองนั่นเอง โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เลยน่ารักมาก ต่อไปนะคะ ก็จะมาในส่วนของแก้มกันนี่ แก้มดีแก้มเดิมเลยค่ะ คือแก้มนี้มันดูน่ารักอะ่ะ ก็ขอใช้บ่อยๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ ในส่วนของทรงผมข้างหน้านะคะ ของราพันเซลเนี่ย พี่อันคิดว่าพี่อันจะเลือกเป็นอันนี้นะ มันดูแบบน่ารักมากๆเลย แล้วก็ราพันเซลเขาเนี่ยไม่มีผมหน้ามานะคะ เราก็จะเลือกเป็นแบบนี้เลยดูดิ แค่เปลี่ยนสีเนี่ยก็ดูน่ารักมากๆแล้วนะ ส่วนผมของราพันเซลเนี่ยก็จะเป็นผมตรงยาวนะคะ นี่ก็จะเป็นทรงนี้เลย แล้วก็เลือกสีนะคะ ให้เข้ากันดูดิน่ารักมา กต่อไปเนี่ยก็จะมาในส่วนของเครื่องประดับนะคะเราก็เลือกเป็นมงกุฎดอกไม้เลยค่ะดูเข้ากับน้องลาพันเซลสุดๆไปเลยอะ่ะแล้วในส่วนของเสื้อผ้านะคะเราจะยังไม่เลือกเนาะเพราะว่าเราจะเข้าไปเอาใน map กันเองค่ะนี่ค่ะมาที่สถานที่แสดงแห่งนี้เลยนะคะเป็นอารมณ์แบบว่าแคมปิ้งล้อมรอบกองไฟอะไรแบบนี้ไหมพอเข้ามาแล้วที่แห่งนี้เนี่ยก็จะเหมือนโรงแสดงละครค่ะก็จะมีเครื่องแต่งกายมากมายเลยเห็นไหมนี่มีชุดเป็นแบบว่าสีชมพูแบบนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เข้ากับลาพันเซลเท่าไหร่นะคะมาตรงนี้เลยค่ะมาที่กล่องนี้นี่เห็นไหมก็จะมีชุดสีม่วงเนาะซึ่งก็จะดูเข้ากับน้องลาพันเซลมากกว่าสีชมพูโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บชุดสีชมพูก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินมาตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อมาหารองเท้ากันโดยรองเท้าเนี่ยจะซ่อนอยู่ที่กล่องใบที่2นะคะนี่ใบนี้ไม่ใช่จะเป็นใบนี้นะคะจะมีรองเท้าอยู่ข้างในที่เข้าเซตกันแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลยนะคะเหมาะสมกับลาพันเซลสุดๆเลยนี่
อุ๊ยตรงนี้มีกล้องด้วยเหรอคะเนี่ย สวัสดีค่ะตอนนี้เนี่ยลาพันเซลอ่ะกำลังรอเจ้าชายมาหาอยู่ค่ะวูลี่
เจ้าหญิงองค์ถัดไปเนี่ยพี่อันจะใบให้ด้วยอีโมจิก็แล้วกันนะคะโดยอีโมจิที่จะใบให้นั่นก็คือรองเท้าแก้ว นั่นก็คือเจ้าหญิงซินโดเรลล่านั่นเองค่ะโดยซินโดเรลล่าเนี่ยจะมีดวงตาสีฟ้านะคะเป็นฟ้าอ่อนๆแบบนี้เลยสวยมากแล้วก็มีผิวที่แบบว่าขาวมากๆเลยนะคะในส่วนของคิ้วเนี่ยเราก็จะเลือกคิ้วเดิมเลยค่ะแล้วก็เป็นสีทองเนาะเพราะว่าซินโดเรลล่าของเราเนี่ยมีผมสีทองนะคะ แล้วต่อไปก็จะมาในส่วนของแก้มก็จะเป็นแก้มดีแก้มเดิมของเรานั่นเองนะคะก็คือแก้มนี้มันน่ารักอะก็อยากใช้บ่อยๆอะเนาะต่อไปนะคะก็จะมาในส่วนของทรงผมกันบ้างนะคะโดยทรงผมของซินโดเรลล่าเนี่ยด้านหน้าเขาเหมือนจะปัดไปด้านข้างนิดๆนะคะซึ่งพี่อันคิดว่าทรงนี้เนี่ยดูน่ารักแล้วก็ดูเข้ากับซินโดเรลล่าสุดๆเลยนะคะเพียงแค่เราเปลี่ยนสีผมเป็นสีเหลืองเนี่ยเป็นสีทอง เป็นสีทองเนี่ยมันก็จะดูน่ารักมากๆแล้วนะคะนี่เห็นไหมดูเข้าเขาหรือยังหรือว่าสีทองนี้ดีเอาจริงๆทองไหนก็สวยนะคะแล้วแต่น้องๆเลือกเลยเนาะอยู่ที่จินตนาการล้วนๆเลยค่ะต่อไปนะคะก็มาในส่วนของผมด้านหลังกันบ้างโดยมันจะมีให้เลือก2อันนะสำหรับมวยผมเอาจริงๆมันก็ดูน่ารักทั้งคู่เลยนะถ้าเราเปลี่ยนสีเพราะว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเหมือนคนแก่นะคะนี่ถ้าเราเลือกเป็นสีทองอ่ะมันก็คือน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะก็แล้วแต่น้องๆเลือกกันเลยนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยพี่อันชอบอันที่2มากกว่านะเพราะว่าอันที่2เนี่ยมันไม่มีหนังยางนะคะพอเราใส่โบอันเนี้ยมันก็จะดูน่ารักมากๆเลยโดยเราจะเปลี่ยนสีโบด้วยนะคะให้เป็นสีฟ้า ให้เข้ากับชุดของซินเดอเรลล่านั่นเองค่ะ มาในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะคะ ซึ่งพี่อันเนี่ยก็จะมีเครื่องประดับไม่ได้เยอะมากเนาะ เพราะว่าพี่อันเนี่ยเพิ่งมาเล่นนะคะ ยังไม่ได้เติมตังค์หรือว่าอะไรเลย ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยน้องๆที่ไม่ได้เติมเงินนะคะ ก็สามารถสร้างตามพี่อันได้เนาะ มาในส่วนของเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ พี่อันจะเลือกเป็นเดรสชุดนี้เลย ดูดิน่ารักมาก ดูแบบว่าอาจจะไม่ใช่วันที่แบบไปงานเต้นรำหรือว่าอะไรนะคะ แต่เป็นวันที่แบบว่าซินเดอเรลล่าอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านชิลๆ อยู่พระราชวังชิลๆอะไรแบบนี้ แต่พี่อันคิดว่าพี่อันจะเอาสร้อยออกนะ เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าชุดเดรสคอเต่าแล้วเนาะ ถ้าใส่สร้อยอีกเนี่ยมันจะดูแบบว่าลกเกินไปนะคะ แล้วก็จะทำการถอดรองเท้าเลย เพราะว่าเราเนี่ยจะไปเอารองเท้าในเมืองกันค่ะ นี่ค่ะ มาที่โรงเรียนบัลเล่กันเลยนะคะ พอมาถึงแล้วเนี่ยให้เราเดินมาทางขวานะคะ เราจะเจอกับตู้ล็อกเกอร์ที่แบบว่าภายในเนี่ยมีของพิเศษซ่อนอยู่นี่เลย ก็จะมีแบบว่าชุดเซตสำหรับบัลเล่นะคะ รองเท้าคู่นี้เนี่ยก็เข้ากับซินเดอเรลล่าสุดๆเลยค่ะ โอ้ยทำไมฉันดูน่ารักขนาดนี้เนี่ย ฉันดูเหมือนซินเดอเรลล่ามากๆเลยล่ะ หรือว่าถ้าเกิดน้องๆชอบชุดนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ก็ดูเป็นซินเดอเรลล่าเหมือนกันเลยเห็นไหม นี่แถมมีมงกุฎด้วยนะคะ น่ารักสุดๆไปเลยอะเจ้าหญิงองค์ถัดไปเนี่ยก็จะมีผิวขาวราวหิมะ ริมฝีปากแดงดุจเลือด และผมที่ดำสนิทเหมือนกับขอบหน้าต่างนี้ นั่นก็คือเจ้าหญิงอะไรคะ เจ้าหญิงสโนไวท์นั่นเองค่ะ โดยเจ้าหญิงสโนไวท์เนี่ยจะมีตาสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีผิวที่แบบขาวราวหิมะตามที่คุณแม่เขากล่าวไว้เลยเนาะ แล้วต่อไปนะคะในส่วนของคิ้วก็จะเป็นคิ้วสีอา พี่อันจะเอาเป็นสีน้ำตาลเข้มก็แล้วกันนะคะ ไม่ค่อยชอบคิ้วที่แบบสีดำเท่าไหร่อ่ะ ถ้าสีดำมันก็จะดูเป็นแบบชินจังหรือเปล่า ไม่ใช่สโนไวท์แล้วชินจังแล้วอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เราจะเลือกเป็นสีน้ำตาลเนี่ยแหละเนาะในส่วนของริมฝีปากเนี่ยก็ต้องให้เข้าธีมนะคะ นี้ก็จะเอาเป็นแบบว่าริมฝีปากแดงดุดเลือด และแก้มเนี่ยก็เอาเป็นแบบว่าแดงละเลือดละเลือดดีแม้ทุกคนให้มันแบบว่าดูแตกต่างจากคนอื่นบ้างนะคะ คือเราแบบเลือกแต่แก้มเดิมๆตลอดเลย ลองใช้อันนี้ดูบ้างก็น่ารักดีนะคะเนี่ย มาในส่วนของทรงผมนะคะ ความจริงสโนไวท์เนี่ยเขาจะแสกกลางเนาะ แล้วก็ไม่มีหน้าม้า แต่พี่อันคิดว่าพี่อันชอบทรงหน้ามามากกว่า ถ้าใครชอบแสกกลางก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีดำเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นผมทรงแสกกลางแบบนี้ แต่พี่อันคิดว่ามันไม่ค่อยคิ้วเท่าไหร่อ่ะทุกคนมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เลือกเป็นทรงนี้ดีกว่ามีหน้ามานะคะ ดูน่ารักมากๆเลย ในส่วนของผมด้านหลังนะคะ ก็จะเลือกเป็นผมสั้นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมทุกคนว่ามันดูเข้ากันมากๆเลยนะคะ กับผมสั้นอันนี้กับหน้ามาเนาะดูดิเห็นปะดูเป็นแบบว่าสโนไวท์ที่แบบน่ารักมากๆ แต่เดี๋ยวพี่อันขอเปลี่ยนสีคิ้วนิดนึง คิ้วมันโดดไปนิดอะเราน่าจะเอาเป็นโทนสีเทาดีกว่านะคะ ถ้าไม่อยากให้เข้มเนาะ ถ้าเป็นน้ำตาลอ่อนมันดูโดดไปหน่อยอันนี้เอาเป็นเทาประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไม่เข้มมากเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นชินจังไง ในส่วนของเครื่องประดับนะคะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ ก็ต้องเป็นโบสีแดงสิคะโอ้ สาวกระโปรงเหียนไม่ใช่ <laughs> สาวโบแดงโอ้สาวโบแดงนั้นโก้จริงๆตึ๊ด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 อ่ะโอ้ มาในส่วนของเสื้อนะคะ เสื้อท่อนบนเนี่ยพี่อันคิดว่ามันต้องเป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วท่อนล่างก็ต้องเป็นสีเหลืองนะคะ ดังนั้นเราต้องเลือกที่เป็นเสื้อแบบว่าสามารถเลือกสีได้นะคะ ต้องเป็นชุดนี้เลยเอ้ยอันนี้น่ารักนะ เป็นคอบัวอะไรแบบนี้นะคะ นี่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 สีโอ้โหสีน้ำเงินนี้คือแบบดูเข้ากับสีแดงมากๆเลยอะดูเป็นสโนไวท์สุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของกระโปรงนะคะ เราสามารถเลือกเป็นกระโปรงสั้นก็ได้นะ ถ้าน้องๆชอบกระโปรงทรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นกระโปรงสั้นสีเหลืองแบบนี้ได้เลย หรือว่าถ้าชอบแบบอลังการหน่อยก็เป็นอันนี้ไปเลยค่ะ ซึ่งพี่อันเนี่ยชอบแบบอลังการนะคะ เราก็จะไม่เลือกแบบสั้นนะคะ เลือกแบบยาวดีกว่า ชอบอะไรเวอร์วังๆอะนะคะ ในส่วนของรองเท้าเนี่ยพี่อันก็แบบว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปเอาใน map กันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเอารองเท้าเนี่ยเรามาที่ร้านผึ้งน้อยกันก่อนดีกว่าค่ะ และสิ่งที่เราจะมาเอาในร้านผึ้งน้อยนั่นก็คือแอปเปิลนั่นเองค่ะนี่เป็นสโนไวท์เนี่ยจะขาดแอปเปิลไปไม่ได้เลยนะคะ ดูดิดูน่ารักมากๆเลยนะคะ พอถึงแอปเปิลต่อไปก็ไปเอารองเท้าที่ร้านรองเท้ากันเลยดีกว่าค่ะ นี่พอมาถึงร้านรองเท้าแล้วนะคะ ก็จะมีรองเท้าให้เราเลือกซื้อมากมายเลยค่ะ ถ้าน้องๆชอบคู่นี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยนะความจริงอะแต่พี่อันน่ะไม่อยากได้คู่นี้เท่าไหร่นะคะ อยากแลกกับคนอื่นมากกว่าพี่อันก็จะเอารองเท้าเนี่ยถือติดมือไปด้วย แล้วก็ไปต่อกันที่ร้านเสื้อผ้าหมีน้อยกันเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะ มีเสื้อผ้าน่ารักมากมายเลย แต่รองเท้าเนี่ยฉันขอนะ ขอแลกกับรองเท้าคนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าแบบว่าเหมือนรองเท้าแก้วสีน้ำเงินอะไรแบบนี้ไหมมันดูเข้ากับสโนไวท์สุดๆไปเลย มาถึงเจ้าหญิงองค์ที่ 5 กันแล้วนะคะ โดยเจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยคำใบ้ก็คือเข็มหมุดนั่นเองค่ะ น้องๆพอจะทราบไหมคะว่าเข็มหมุดเนี่ยมันตรงกับเจ้าหญิงพระองค์ไหนเอ่ย โดยเจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยก็จะมีผิวขาวนะคะ แล้วก็มีตาสีน้ำตาลเนาะเอ้ยพอจะรู้ยังคะผมเนี่ยก็จะเป็นออกแนวแบบว่าสีทองทองนะคะ เราก็จะเลือกคิ้วสีทองไปก่อนเลย เจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้าหญิงออโรรานั่นเองค่ะ โอเคเราจะเลือกแก้มเป็นอันนี้บ้างนะคะ เพราะว่าเราเลือกอันนู้นเยอะแล้วเนาะเราเลือกเป็นแบบว่าละเลือกละเลือกแบบนี้บ้างก็แล้วกันมันก็ดูน่ารักดีนะปัดแก้มแบบว่าปาดข้างจมูกไปเลยนะคะ มาในส่วนของปากกันบ้างนะคะ เราคิดว่าเราอยากแบบว่าเลือกอะไรที่มันแตกต่างอันนี้ดีไหมอะหรือว่าจะอันนี้ดีเพราะว่าอันนี้เราใช้ไปแค่รอบเดียวเองนะคะ เจ้าหญิงออโรราเนี่ยก็เอาเป็นอันนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะจะได้แบบว่าหลากหลายเนาะต่อไปนะคะทรงผมของเจ้าหญิงออโรราเนี่ยเขาจะมีเหมือนหน้าม้าด้านหน้านะคะแต่ว่าความจริงมันไม่ใช่หน้าม้าหรอกน่าจะเป็นทรงผมแบบเหมือนสมัยก่อนนะคะอารมณ์แบบกระบังลมอะไรอย่างเงี้ยเลือกเป็นอันนี้ก็ดูคล้ายๆดีนะคะและเราเนี่ยก็จะเลือกเป็นผมสีเหลืองแบบเหลืองอ่อยเลยมันจะได้แบบว่าดูแตกต่างจากคนอื่นนะคะความจริงแล้วเนี่ยสีเหลืองแบบนี้เนี่ยก็ดูสดใสดีนะคะดูน่ารักดีเนาะผมด้านหลังของออโรราเนี่ยก็จะเป็นผมหยิกนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นผมสยายสยายเนาะเอ้ยดูน่ารักมากๆเลยนะคะพอเลือกเป็นสีเหลืองปุ๊บก็โอ๊ะเดี๋ยวนะมันดูแอบคลับคล้ายคลับคาเจ้าหญิงของมาริโอไหมอะ <laughs> แต่ว่าเราแต่งเป็นเจ้าหญิงออโรรานะคะโอเคเราจะเลือกมงกุฎให้เจ้าหญิงออโรราด้วยนะคะเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นเจ้าหญิงตั้งแต่กำเนิดเลยนะโอเคค่ะพอเลือกเท่านี้เสร็จนะคะเราก็เดี๋ยวไปใน map กันเลยดีกว่าค่ะเพื่อไปหาเสื้อผ้ากันเนาะเราจะมาที่ร้านเสื้อผ้าดอกไม้กันเลยนะคะซึ่งร้านนี้เนี่ยน้องๆน่าจะชอบกันเยอะเลยนะคะเพราะว่าเป็นร้านที่แบบมีเสื้อผ้าสีชมพูเยอะแยะมากมายเลยอะดูดิโดยเราเนี่ยสามารถเลือกชุดได้เลยนะคะเพราะว่าเจ้าหญิงออโรราเนี่ยจะเป็นชุดไหนก็ได้เนาะขอแค่เป็นสีชมพูแต่เอาจริงๆชุดนี้ดูดีมากเลยหรือว่าจะเป็นชุดนี้อุ๊ยชุดนี้ดูแซบนะเอาเป็นอันนี้ดีกว่านะคะดูเป็นเจ้าหญิงมากกว่าเนาะสวัสดีนะเธอชื่อว่าอะไรหรอฉันชื่อว่าออโรรานะเป็นเจ้าหญิงน่ะอ๋อเธอชื่อว่าออโรราอย่างนั้นน่ะหรอเธอน่ารักมากๆเลยนะแล้วเราก็พาเจ้าหญิงออโรรานะคะมาที่โรงละครด้วยเนาะเพื่อที่จะมาเอารองเท้าค่ะใช่แล้วมันมีรองเท้าที่เข้าเซตกับเสื้อตัวนี้อยู่นะคะนี่เลยเป็นสีที่แบบดูเข้าแล้วก็คุมธีมสุดๆไปเลยอะเป็นไงคะออโรราน่ารักไหมมาถึงเจ้าหญิงองค์สุดท้ายกันแล้วนะคะโดยเจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยจะมีคำใบ้อยู่ว่าพรหมวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีเอ้ยคนละเรื่องสับสนกันไปหมดปนกันไปหมดแล้วนะคะคำใบ้ก็คือพรหมวิเศษนั่นเองค่ะแล้วก็มีผิวสีดำด้วยนะเป็นเจ้าหญิงพระองค์ไหนไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากเทียน่าไม่ใช่นะ <laughs> อ๋อเป็นเจ้าหญิงแจสมินนั่นเองค่ะโดยเจ้าหญิงแจสมินเนี่ยก็จะมีผิวสีดำนะคะแล้วก็มีผมสีดำเช่นเดียวกันเลยค่ะเราจะเลือกเป็นโทนเทาๆเหมือนกับเจ้าหญิงสโนไวท์เลยนะคะส่วนปากเนี่ยเรารู้สึกว่าพอปากเป็นสีชมพูกับผิวสีดำเนี่ยมันดูจืดไปนิดนึงนะเรายิ้มแบบนี้ดีกว่าไหมดูน่ารักดีนะความจริงคนผิวดำเนี่ยก็สามารถทาปากสีชมพูได้นะแต่ว่าชมพูในเกมมันอ่อนเกินไปอะหรือว่าจะเป็นรอยยิ้มแบบนี้ดีก็น่ารักดีนะคะเนี่ยโอเคต่อไปนะคะเราก็จะมาเลือกสีแก้มกันเลยดีกว่าอุ๊ยอันนี้น่ารักนะ ดูแบบว่าทำให้หน้าดูสดใสขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ความจริงมันก็น่ารักทั้งคู่แหละสำหรับ blush on ทั้งสองอันนี้นะคะ มาในส่วนของผมด้านหน้ากันเลยนะคะ โดยพี่อันเนี่ยจะเลือกเป็นผมแสกกลางเนาะไหนดูซิมีแสกกลางอันไหนน่าใช้บ้างนะอุ๊ยอันนี้น่าสนใจนี่อุ๊ยอันนี้ดูเหมือนแจสมินมากๆเลยนะคะ คือถ้าเราไม่ใส่ผมด้านหลังเนี่ยก็นึกว่าเด็กผู้ชายเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ผมด้านหลังเนาะ โดยผมด้านหลังของแจสมินนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามัดเป็นป้องๆใช่ไหม แล้วก็จะมีหนังยางเป็นสีๆด้วย แต่ว่าในเกมเนี่ยมันไม่มีหนังยางเป็นสีๆนะคะ แต่ว่ามีมัดเป็นป้องๆเหมือนกัน พี่อันเคยเห็นอยู่นี่ไง เห็นไหม มันดูน่ารักมากๆเลยเห็นปะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะดูเหมือนแจสมินแล้วล่ะค่ะ นี่ ใส่ผมสีดำก็คือแบบว่าใช่เลยนะคะ แจสมินน้อยของเรา มาในส่วนของคาดผมกันบ้างนะคะ โดยแจสมินเนี่ยจะมีคาดผมที่มีอัญมณีนะคะ ซึ่งเราไม่มีเนาะในเกมอ่ะ เราก็จะเลือกเป็นโบอันนี้แทนเลยค่ะ ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ มาในส่วนของเสื้อผ้าของแจสมินนะคะ ก็จะออกเซ็กซี่หน่อยๆเนาะ นี่เราก็จะเลือกเป็นเอวลอยอันนี้เลยนะคะ โทนสีเนี่ยก็จะเป็นสีที่น่ารักมากๆเลย ก็จะเป็นเขียวมินนี่ ให้มันดูเข้ากับที่คาดผมด้วยนะ หรือว่าจะเป็นกางเกงตัวนี้ก็ได้นะ ก็ยังคงเชียร์กางเกงตัวนี้อยู่นะคะสำหรับโทนสีเขียว สีเขียวมิ้นท์สีเขียวน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ย ใช้อันนี้แทนก็ดูน่ารักมากๆเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เอาเป็นกางเกงตัวนี้เลยก็ได้นะคะ นี่เพราะว่าเราสามารถเลือกสีเองได้ แล้วก็เป็นกางเกงที่เหมือนแจสมินสุดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วพี่อันสังเกตนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีต่างหูสีทองแบบที่แจสมินต้องการเลยค่ะ พี่คะหนูขอต่างหูหน่อยได้ไหมคะ ถอดให้หน่อยค่ะ อุ้ยแล้วเขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ถอดให้เราด้วยนี่ เห็นไหมพอใส่ต่างหูสีทองปุ๊บเนี่ย ดูเหมือนแจสมินสุดๆไปเลยอะลองไปที่ห้างสรรพสินค้าหน่อยดีกว่า ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปที่ชั้นหนึ่งเนาะไหนดูซิพอจะมีอะไรที่เราเนี่ยสามารถแอบจิกได้ไหมอู้ความจริงแล้วเนี่ย พี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีทุกอย่างที่แจสมินต้องการเลยนะคะ ทั้งผ้าโพกผมต่างหู และก็รองเท้าด้วยนะคะ นี่เราพกรองเท้ามาแล้วนะคะทำแบบเดิมเลยเนาะไปเอารองเท้าที่ร้านรองเท้านะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขอแลกหน่อยก็แล้วกันนะคะ พี่คะพอดีว่าหนูซื้อ Adidas มาค่ะ ขอแลกกับรองเท้าของพี่หน่อยได้ไหมคะอ๋อได้สิจ้าเอาไปเลยจ้า Adidas คู่นี้แพงด้วยนี่ โอ้ยคู่นั้นฉันซื้อมาแค่199เอง Adidas ตึงหลายพันเน่นี่ค่ะ เราก็จะได้รองเท้าสีทองมาแล้วนะคะ ดูเข้ากับต่างหูสุดๆไปเลยต่อไปนะคะ สิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือสร้อยคอของเจ๊คนนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราต้องไปหาสร้อยคอกันก่อน ไปซื้อสร้อยคอที่ร้านหมีน้อยกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ บริเวณด้านหลังของเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีสร้อยคอขายอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอซื้ออันนี้อันนึงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พอเสร็จเนี่ยเราก็เอามาใส่ให้เจคนนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันนี่เจ๊หนูซื้อสร้อยคอมาด้วยแหละ เป็นเพชรอัญมณีเลยนะ ขอแลกกับเจได้ไหมอ่ะอ๋อได้เลยจ้าเอาไปเลยนะอันนั้นมันทองเหลืองนะถูกมากๆเลยนะอุ้ยอัญมณีมันแพงมากๆเลยนะเนี่ยโอ้จริงเหรอคะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเค ตอนนี้เราก็ได้แจสมินที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ เจช่วยแต่งหน้าให้หนูหน่อยสิคะอะชึบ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 นี่เลยจ้าสวยสุดๆไปเลย โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้ายังไงเนี่ยอันก็ต้องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อันกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูคอนเทนต์อะไรอีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ